สวัสดีครับเพื่อนๆ พี่น้องทุกคนครับ ใกล้ๆ สวัสดีตอนเช้านะครับ วันนี้ได้เวลามาดูลอบดักปลานะครับ นี่ครับ ใส่ลอบไว้เมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้ตอนเย็นมาดูไม่ถูกนะครับ แต่ผมก็ลงคลิปอยู่นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆ ต่อไปนะครับ มาดูกันเลยนะครับ ปลาช่อนเยอะนะครับ ตรงนี้นี่ครับ ปลาช่อนขึ้นมาจากห้วยหนองนะครับ ที่มีอีกหนองหนึ่งถัดไป นี่ครับ โอ้ ปลาตัวใหญ่ครับพี่น้อง ดูนะครับ นี่ปลาช่อน ตัวใหญ่มากเลยครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ หอย อันนี้ผมเก็บหอยมาด้วยนะครับ นี่ครับ ผมจะไปให้ปลากินนะครับ ถ้ามันหิวมากินก็กินนะครับ ปลาช่อนเนี่ย ผมปล่อยในสระผมนี่ครับ ว่าผมจะไม่ได้ซื้อหัวอาหารนะครับ หัวอาหารแพงนะครับ ลดต้นทุนด้วยนะครับเพื่อนๆ นะครับ ใครอยากลองทำแบบผมก็ลองได้นะครับ โอ้ หลุดครับ หลุด <laughs> ออก ออกครับ ออก มันออก นี่ครับ ตัวใหญ่ครับ ตัวใหญ่ เอาหอยด้วยครับ หอย หอยก็เอาครับ แล้วก็เอาไว้เหมือนเดิมครับ น้ำมันไหลครับ ไหลลงห้วย ลงหนอง ถ้าน้ำมันลด ปลาก็ลงนะครับเพื่อน ลงหนองใหญ่ เอาเฟืองคลุมไว้ครับ กันมันกระโดดออกครับ เดี๋ยวกระโดดออก เฟืองคลุมไว้ให้มันรกๆนิดนึง ให้ปลาเข้านะครับ อันนี้สูตรของผมเองครับ ใส่ลอบดักปลา ใส่ตรงนี้ไง ปลาผมชอบครับปลานะครับ จริงของเขาก็มีครับ เขาใส่ไว้ เขาใส่ตรงนี้ สูตรของผม ผมจะมาใส่ตรงนี้ครับ ก็เอาฟางคลุมไว้นานไว้ให้มันรกๆนิดนึง ให้ปลาเข้ามานะครับ ไปดูอีกหลังนึงครับ สองหลังครับ ปลาตัวใหญ่ครับ ตัวใหญ่ๆจะขึ้นมาข้างบนครับ ถ้ามีอีกหลังผมจะมาใส่ไว้ตรงนี้ครับเพื่อน นี่ครับ ผมมีลอบสองหลัง เก็บหอยไว้ด้วยนะครับ หอยครับ นี่อีกหลังหนึ่งครับ เข้าไหมครับ ดูเนี่ย ไม่เข้านะครับ ตัวนี้มีแต่หอยเชอรี่นะครับ โอ้ ได้ตัวเล็กๆตัวหนึ่งตัวครับ นี่ครับ เข้าอยู่ ตัวเล็กๆหนึ่งตัวนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ปลาช่อนตัวเล็ก แต่บ้านผมนี่ปลาช่อนเยอะนะครับ ปลาช่อน ปลาดุก ถ้าเป็นห้วยใหญ่ๆก็ปลาขาวนะครับ นี่ครับ ปลาช่อน นี่ครับ ตัวหนึ่งครับ ตัวเล็กครับ ไป ลงไป ไป ครับ ดักไว้เหมือนเดิมนะครับ ฟางคลุมไว้เหมือนเดิมครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่ปลาซิวครับ ปลาซิวตัวเล็กๆ เยอะมาก นี่ครับ เป็นฝูงเลย ส่วนมากตัวใหญ่จะขึ้นมาข้างบนนะครับ ขึ้นมาในป่าข้าวนี่ครับ นี่ครับ หญ้านี่ จะขึ้นมาเรื่อยๆ ครับ จนกว่าน้ำจะลด น้ำลดไม่มีน้ำมันถึงจะลงมาข้างล่างนะครับ ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามผมด้วยนะครับ สวัสดีนะครับ